สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องปิดประตูด้วยลูกวันนี้ก็สิไปส่งส่งเล็กหน่อยไปโรงเรียนแมทธิวจะไปโรงเรียนวันนี้ทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนลูก
Huh? I don't know.
Not uniform ใช่ไหม
I don't know.
วันนี้เขาว่าแดดสิออก แต่ว่า หนาวหนาววันนี้ความรู้สึกเหมือนหนึ่งองศาโอ้ยหนาวทิว
I don't know.
ติ
They put the homework in my book.
I don't know you do that.
Are you sure?
เออสวยเสมอนั่นล่ะหนาวนะทิวตี้ you sure?
Yes, I'm sure, Mom.
ทำไมไม่ใส่ jumper มันอุ่นดี
This is pretty much a jumper.
You sure?
Yes, it's a jumper, Mom. Is it a shirt? No.
ดูเจสสิก้ามันจะใส่หนาวนะเนี่ย บอกเจสสิก้าก่อนว่ามันหนาว เดี๋ยวไปบอกเจสสิก้าก่อนมันชอบใส่บางๆมา เดินเดินไป อย่าพึ่ง เอาทำไมมันหนึ่งเมื่อกี้สามสิบอยู่เลย
What do you mean?
ฮะ
What?
One minute on the front is ten เห็นไหมถ้า forty two two you see forty two minutes.
forty-two. I was at forty-two.
Yeah, but you do the front is ten minutes.
Ten minutes.
<laughs> หนาวแห้งพี่น้องหนึ่งองศา หนาวหนาวทิวตี้เมื่อไหร่รถจะมา <laughs> แม่จะเข้าไปนอนห่มผ้า เออรูดซิปขึ้นไปให้สุดเลยลูก make zip more up
Hmm?
Zip up more เออให้ให้มันเห็นตาหน้า
I can't do that actually.
มันไม่ซิปตรงนี้ข้างล่างนี่นี่ซิปนี่รูดให้มันสุดรูดให้มันสุดไม่ใช่รูดลงรูดขึ้น เอาไปทิวมันหนาวตัวล่ะที่มันกวน เออ
Turn off all the lights in my room and electric.
นั่น
Jessica.
เออแม่ทิวยกมือขึ้นเร็ว
Shaming you. How do I...
ฮะ
ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
My J D was
เออโคโบ
ฮะ
Why do I see like nobody on?
ไปลูกอ๋อทำไมไม่มีใครไปโรงเรียนเลยวันนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศ ประเทศอังกฤษพี่น้องว่าหนาว <laughs> ไปตากแดดก่อนหนาวแห้งพี่น้อง ถึงแดดสิออกเด้พี่น้องเบิ่งตะเว็นขึ้นทางพี่ถึงแดดสิออกแต่ว่าก็หนาวพี่น้องเบิ่งอันนี้รู้สึกว่าคือลมหนาวอีหลีคือคือมีความแบบหนาวคือหน้าหนาวแล้วนะพี่น้องเพราะว่า <coughs> มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดบ่มื้อนี้ก็เป็นวันออกพรรษาเนาะพี่น้องคันแม่นข้อยอยู่เมืองไทยก็ก็คงสิไปวัดนั่นล่ะมื้อนี้แต่ว่าเนาะอากาศหนาวเย็นแรงมื้อนี้ <laughs> มีมีความรู้สึกว่ามื้อนี้หนาวกว่าซุมื้อพี่น้อง ความรู้สึกเหมือนหนึ่งองศาเนาะประเทศอังกฤษมื้อนี้แต่ว่าอยู่ประมาณห้าองศาน่ะที่เขาเขียนไว้แต่ว่าเขาเขียนไว้ว่า feel like พี่น้อง feel like อ่า one deg one องศาเซลเซียสน่ะนะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศเนาะเพราะว่ามันแปรปรวนข้อยคิดว่าปีนี้น่าจะอาจสิหิมะตกอยู่นะปีนี้พี่น้องเนาะดอกไม้ดอกตอกข้อยก็คงสิ <coughs> อยู่บ่ยืนปานใดมันมันเพราะว่าคันมันหนาวแล้วใบไอ้ดอกมันสิลวกอะนะพี่น้องมันสิลวกมันสิหยังมันก็สิเตรียมเตรียมผลัดใบนะพี่น้องใบมันก็สิทิ่มเบิดนะพี่น้องมันก็สิทิ่มใบทิ่มดอกเบิดเพราะว่ามันหนาวแล้วมันสิมันสิโลนน่ะนะพี่น้องดอกมันก็สิโลนโน่นนี่นั่นเนาะ <coughs> มาเบิ่งดอกกุหลาบต้นละสี่สิบปอนด์พ่อน้องเจสสิก้าเลาซื้อมาให้ข้อยเบิ่งพี่น้องงามบ่มื้อนี้พามาชมสวนเด้อมื้อนี้เด้อเบิ่งมันก็ยังมีดอกอยู่แต่ว่าข้อยคิดว่ามัน <coughs> ใกล้สิเบิดแล้วล่ะคือเดือนนี้ก็คงสิทิ่มดอกทิ่มหยังเบิดแล้วล่ะมันหนาวแรงมันหนาวแรงพี่น้องแต่ว่ามื้ออื่นนี่บ่แน่ใจว่าฝนฝนสิตกหรือเปล่าเนาะเพราะว่าช่วงนี้สิหนักไปทางฝนหั้นนะหนักไปทางฝนทางหยังซะมากกว่านะพี่น้องเนาะบรรยากาศบรรยากาศแดดออกก็อยากถ่ายให้เบิ่งเด้พี่น้องเพราะว่ามันมันแบบว่ามันได้เห็นบรรยากาศน่ะนะพี่น้องมันได้เห็นบรรยากาศมันได้เห็นไอ้สภาพอากาศประเทศอังกฤษมันเป็นจั่งใดจั่งซี้เนาะข้อยเหลื่อมตาข้อยหามุมเด้อนี่ <laughs> ย่างม่วนอยู่บ่ข้อยหามุมหม้องมุมพี่น้องเนาะนี่ล่ะบรรยากาศพี่น้องมาเบิ่งผลงานพี่น้องฉีดไปมื้อแรกก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นอยู่แหละรู้สึกว่ามันดีขึ้นแนวใดบ่รู้สึกว่ามันเฮ้ยมันเขียวขึ้นนิดนึง <laughs> รู้สึกว่ามันเขียวขึ้นนิดนึงอยู่พี่น้องอ๋อก็มาถามเบิ่งว่ามันสิมันสิรอดปองงไปแง่งขึ้นบ่รู้สึกว่ามันเขียวขึ้นอยู่พี่น้องต้นหนึ่งพี่น้องต้นนี้มันคือทรงลวกบาดนี้ <laughs> ต้นนี้มันคือทรงใบลวกบาดนี่เอาต้นนั้นผัดเขียวขึ้นจักหน่อยหนึ่งต้นนี้ผัดลวกพี่น้องโอ้ยสงสัยเขาสิฉีดหลายโพดถึงจั่งไหนบุโอ้ยสิรอดบ่น้อแต่ว่าต้นนี้บ่มีเพลี้ยปานใดพูดสิสวัสดีค่ะวันนี้
Oh,
Come on วันนี้ไปเที่ยวมาค่ะ
it is mine.
ไปเที่ยวที่ไหนมา
I went to Marshall's Yard.
Wait, what?
ไหนเอาซื้ออะไรมาบ้าง
Just this, and I had a pizza and curly fries.
กี่บาทไปยืมเงินเพื่อนกี่บาท
Uh, six pounds. I'll pay it back.
แมทธิวไปเอาไม้เรียวมาจะตีเจสสิก้า
I had no money, and I would have bought it myself.
จะจะตีเอาเอาไม้เรียวมาจะตีเจสสิก้าเพี้ยมือมันเร็วๆเอาเอา stick stick มา
Yeah.
อุ้ยจะเป็นคัก แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนวันสุดท้ายก็ปิดเทอม
Yes. Non-school uniform as well.
I don't have another one.
Oh, what are you wearing tomorrow?
อย่า
Have you decided what you're wearing tomorrow? Are you gonna choose?
พอแล้วตีครั้งเดียวก็พอเขา ตีลงโทษเขาไม่ได้ตีหลายที
You can do it now. It's your turn.
Oh, Matthew, I never had one of your cupcakes. I bet you ate them all.
เออ
Now I go on left, do my homework for it.
เอามือมาจะตีลงโทษได้แล้วเอามือมาเอาข้างหน้าเอาข้างหน้าขยับไปอีกนิดนึง
Why are you hitting my hand?
Because you naughty. <laughs>
Mum?
อะไร อะไร ไปลอง ไปสิไปเร็ว
Where is it? Matthew?
โอ้ยอย่ามายุ่งวุ่นวายแม่
I I'll give you it when um I when I do my homework.
แม่ทิวจะไปพิงพอง
Okay, we'll go get changed. You arrived. Have you looked in the post box?
No.
ทำไมต้องไปสั่งออนไลน์ซื้อมาจากไหน
I think it came on Monday. I
ฮะ
think it came on Monday. I bought it off Amazon.
เออ Amazon อย่าอย่าไปซื้อมาพร้อมใช้ใช้หน้าตอนนี้เขามีแฮกเกอร์ like อ่าเขาจะ
Hacker, like you.
เออ มันจะมีแฮกเกอร์ take away your money
That doesn't make any sense, but
What, why?
เอาก็เขาก็อยากได้เงินฟรีเนาะ
Huh? What, what do you mean?
People want the free money เด็
What, okay, but have you looked in the post box?
ยังไปดูไป เอามาดูด้วยนะว่าได้ไหมไง อย่ามาใกล้ร้านมันมองไม่เห็นเลยนี่ อะไร
It says they came with a parcel, but we weren't here. Are these my shoes?
What shoes you order shoes มันคืออะไรมาดูหน่อยสิ
I don't know.
Eyelash glue.
มันก็ใกล้มุม
What's the eye? What's the eyelash glue?
อ๋อกลู
Glue?
อ๋อกู
A goo.
กูเหรอ
Yeah.
A goo.
เอามาทาตาเนี่ยนะ
What? What's a goo?
เอากลูอย่าไปกวนเขา ไปรีบไปอาบนะกินข้าวมายังลูก
Uh, yeah, I had a whole pizza.
แม่มีข้าวผัดเอาไหม
No, I'm really full. Thank you.
แม่ว่าอายุแม่ก็เลยทำให้แต่แม่ทิวเหลือข้าวผัดนิดนึง
No, I'm fine.
มาถ่ายรูปจึ๊กกึจึ๊กจึ๊กหนึ่งก่อนมาตรงนี้ตรงนี้ เอาเสื้อไม่ต้องใส่ตัวนี้ไปนะพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่จะซัก ต้องยิ้มด้วย ยิ้มกว้างๆยิ้มแห้งๆยิ้มหวานๆ <laughs>
Um, I'll take my coat off then.
ไป อย่าลืม bus pass นะ เอา bus pass ใส่ไอ้ไอ้แจ็คเก็ตไว้
It's always in my blazer. I took these off.
เออ อืม Yes.
Mom, look, I earned a P.
โอ้ย มันเงินหมด Wait a minute, darling. ไหนมาดูซิเหลือเงินกี่บาท
Uh, I it says seven pound, but I've got two pound now, I think, because I bought this.
อ๋อจากซ้ายมันหมดทุกบาทเลยบอก
I but I used it on stuff I want.
So you have to go sell something then.
What what? I haven't got any clothes left.
หืม
Well, I am going through them on Friday, but yeah.
จะไปวันไหน
Hmm?
อะไรนะ Friday อะไรนะ
I'm going looking through my clothes, see if there's any more to sell.
เออ ก็เซลล์วันสุดท้าย
Okay.
เซลล์วันสุดท้ายแล้วก็แต่ที่เอาทิ้ง ของทิ้งหมด
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
I'll tell you how to get there.
Oh,
Once you remember.
yes, of course I remember. You drive to Willingham by turn, you turn right.
Are you sure?
What going to
I am sure.
What
Oh, I didn't.
Unless it's changed, but I
ไหนล่ะปิงปอง
No, it's no.
ปิงปองไม้ปิงปองอยู่ไหน
Ian would have told me if it was
ไม้ปิงปองอยู่ไหนลูก
Hmm?
Where is the ปิงปอง เอาลูกมันไปไหมเอา แต่ปิงปองไป
I don't know.
ไหม
Why is that broke?
Because that one is uh, to cut ไปไปไปได้ละอย่าไปเล่น มันดื้อ
ไปที่พิงพองครับ
มันดื้อนั่นเดี๋ยวดีไปแล้วนั่น bye bye อย่าลืม
Bye.
โทรศัพท์อยู่ไหนล่ะลูก
Here.
โอเค have fun
Bye bye.
เบื่อแล้วมั้ง seven o'clock หนึ่งทุ่ม